สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาลงมอดรถคันนี้นะครับ Scania นะครับ หน้าเตี้ยนะครับ แบบเป็น รุ่น หนึ่งสี่สอง จี นะครับ ไม่ <laughs> ใช่ หนึ่งสี่สอง เอ็น หนึ่งสองสี่ นะครับ หนึ่งสองสี่ จี นะครับ ก็สวยนะครับ คันนี้หน้าเตี้ยนะฮะ ตูดยกนะครับ แล้วก็มีช่วงล่างให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีซีรีส์ R มาในตัวด้วยนะฮะ อันนี้ผมแต่งเป็นซีรีส์สี่นะครับซีรีส์สี่นะ เป็นตัวเก่านะครับ หน้าแบบจะเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะ ทรงออกจะเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ สวยครับ คันนี้สวยมากนะครับ แล้วรถคันนี้ผมจะเอาไปใช้ในการ stream เมื่อวันเสาร์นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะเข้าร่วมนะครับ ก็โหลดไปเลยนะครับ โหลดตามคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ mod ทั้งหมดที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ยกเว้น map นะครับ map ผมจะใช้ map เดิมนะครับ original เลยนะครับ ไม่มี ดี แอล ซี map ใดๆทั้งสิ้น ผมจะเอา ดี แอล ซี map ออกให้หมดเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดลงแล้วก็แต่งให้ดูเลยในคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับผม อ่ะ เอาละครับ วัยรุ่นทั้งหลายนะครับ ก็ mod นะครับที่ผมใช้ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะ convoy กับผมในวันเสาร์นี้ก็ดูด้วยนะครับ ว่าผมจะเอารถคันนี้เนี่ยไปเล่นใน convoy นะครับ ก็ดูนะครับว่าผมใช้ mod อะไรบ้าง ผมใช้ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกนะฮะจะเป็นตัวรถเลยนะครับ ตัวรถอันนี้นะครับ สี่ร้อย เมกนะฮะ กดดาวน์โหลดครับผม นี่เราจะโหลดแล้วก็ลงให้ดูนะครับ และเล่นและแต่งให้ดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ยไปเล่นใน convoy ด้วยใน stream ในวันเสาร์นี้นะครับ โอเค ตอนนี้ดาวน์โหลดรถนะฮะ ดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็ต่อไป mod ล้อนะครับ mod ล้อผมเอามาจากคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นแฟนเพจของผมเองนะครับ แฟนเพจนี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ <laughs> ลิงก์อันที่สามนะครับ เป็นตัวล้อเลยนะครับ กดครับผม ดาวน์โหลดครับผม รอสักครู่นะครับ ต่อไปครับ เป็นเสียงนะฮะที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปใช้ใน นั่นแหละ ในวันเสาร์ด้วยนะครับ ใน convoy ด้วยนะครับ เป็นจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เหมือนกันเนาะ ใต้คลิปเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ mod เสียงนะฮะ กดดาวน์โหลดเลย โอเค อันนี้รอนะครับ รอให้มันเสร็จทั้งสามไฟล์นะครับสามตัวนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ show in นะฮะ show all นะฮะ โอเค อันนี้ .sch นะครับ อันนี้ mod ล้อนี่เป็น WinR นะครับ แล้วก็ตัวนี้นั้นเป็น เซเว่น chip นะฮะก็ WinR เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เปิดโฟลเดอร์ mod ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ ไป document นะครับ แล้วก็ Euro Truck นะครับ ไปตรง mod ครับ อันนี้ตุรกีสไตล์ผมเอาออกไป อันนี้ไฟล์เสียงครับ ใส่เข้าไปครับ ขึ้นอย่างนี้คือผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็กด repatch ไปนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ mod ล้อนะครับ เปิดเข้าไปครับ โอเค อันนี้ลากใส่ได้นะครับทำไมมันเป็น WinR เฉย มันเป็น เดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเค โอเค เซเว่น chip นะฮะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้ล่ะ อันนี้นามสกุลอะไรเนี่ย เซเว่น chip เหมือนกัน แต่อันนี้ต้อง อันนี้ต้องใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ลากเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สองแล้วก็ add on นี่ใส่เข้าไปด้วยก็ได้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ไฟล์นะครับ โอเค ทีนี้ก็เข้าเกมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ใส่ mod เข้าไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ใส่ mod เข้าไป วันนี้ผมทดสอบใน map อี เอ เอ นะฮะ ใส่เข้าไป อันนี้ mod เสียงนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ล้อนะฮะ ตัวล้อล่ะ ล้อไม่ติดนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ออกก่อน เดี๋ยวเพิ่งใส่ก็ได้ ไปแก้ไขก่อน สักครู่สักครู่ ล้อไม่ขึ้น เดี๋ยวใส่ไปตรง <laughs> ไปตรง document ครับ ไปตรง mod ครับ เมื่อกี้ล้อคือตัวนี้ใช่ไหมโอเค สร้างโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งครับ new new folder แล้วใส่ว่าล้อนะครับ wheel ก็ได้นะฮะหรือใส่เป็นคาม่าคามัส wheel ไงไม่รู้นะฮะพิมพ์มั่ว <laughs> ครับ แล้วก็เปิดอันนี้เข้ามานะครับ แล้วก็คลุมครับผม คลุมแบบนี้ แล้วลากใส่โฟลเดอร์เลยครับ โฟลเดอร์ที่เราสร้างนะฮะ รอให้มันแยกไฟล์สักครู่ โอเค เรียบร้อยนะครับ กดทีนี้กด delete ฮะ ลบเอาไฟล์บีบอัดออกนะครับ แล้วก็เหลือโฟลเดอร์ทิ้งไว้ โอเค ทีนี้เข้าเกมครับผม อ่ะ ใส่ mod เข้าไปใหม่ครับ อ่ะ มาละนะฮะ ใส่เสียงเข้าไป ใส่รถเข้าไป ใส่ล้อเข้าไปครับผม แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ เข้าเกมครับผม ตอนเข้าเกมก็มี delay นิดนึงนะครับ mod มันเยอะ <laughs> อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชม ทีนี้นะฮะ ให้คุณผู้ชมไปตรง truck dealer เลยนะฮะ truck dealer นะครับ แล้วก็ไปตรง mod dealer ตรงนี้นะฮะ ขึ้นไหมโอเค ขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะแต่งเป็นตัวนี้นะครับ R อาร์ โฟร์ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ไม่สแกไม่ใช่ Scania R นะครับ ผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ซีรีส์สี่นะฮะ หัวเตี้ยหัวสูง เอาประมาณนี้ top line หัวเตี้ยก็ได้นะครับ มาดูช่วงล่างครับ เขามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ สี่ สอง หก สอง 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 แบบยาวนะครับ แล้วก็สอง อันนี้อะไรคืออะไรไม่รู้ อ๋อ อันนี้ล้อเดี่ยวนะครับ ล้อเดี่ยว ถ้าล้อเดี่ยวนี่ล้อหลังน่าจะเลี้ยวได้นะครับ อันนี้หกคูณสอง แล้วก็มีอ่าดอกจันสี่นะครับ และนี้สองทับสี่อ๋อ อันนี้คือเออันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะมีล้ออยู่ล้อซ้อนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสปริงนะฮะ สปริงแบบ ยกขึ้นลงได้นะครับ ด้านหน้าจะยกขึ้นลงได้เนาะโอเคประมาณนี้มีเยอะเลยนะครับ มีถึงแปดคูณสี่เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรนะครับ ผมจะลองตัวสปริงดูก่อนนะฮะไหนอะสปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็เออแล้วแล้วแล้วไปตรง accessory เลยนะครับ แล้วมันจะมีข้างในตรงนี้ เอาไม่น่าผมไม่แน่ใจว่าเอาเอาล้อออกได้หรือเปล่า มีสปริงให้ไหมไม่มีนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าจะติดบั๊กไหมนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมกลัวติดบั๊กก็ไปใช้ช่วงล่างตัวอื่นนะครับผมผมแต่ผมชอบตัวนี้นะครับ แบบยกขึ้นลงได้นะมันมันเท่ดี <laughs> เอาไปดูเครื่องยนต์ครับผมมีโอ้โหสองร้อย เอช พี นะครับ ถึง ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ มี Open แป๊บด้วยนะฮะผมเอาเป็นตัวสุดเลยนะครับ สุดเลยนะครับ โอเค ห้าแปดศูนย์ นะครับ โอเคเนาะ ชุดเกียร์นั้นมี แปด นะครับ ถึงสองบวกสอง สิบสี่ เกียร์นะครับ <laughs> สิบสี่ เกียร์นะครับ เยอะอยู่นะครับ มีให้เลือกสรรภายในละ โอ้ เป็นแบบเก่าๆนิดนึงนะครับ เออ ทรงแบบเก่าๆนิดนึง ชุดสีอะมีเยอะไหมอืม นี่นี่นี่สีมีเขามีมาให้เยอะเลยนะครับ อันนี้เราปรับได้หรือเปล่าเนี่ย สีโอ้ปรับได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเสียงวิทยุแทรกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ข้างนอกนี่เสียงวิทยุดังมาก ผมปิดนะปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะฮะผมมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ อันนี้ อืม metallic นะครับผมไปเลือก metallic ก่อน metallic แล้วมีแบบ print ไหม metallic metallic โอเค เอาตัวนี้ก็ได้ metallic ขอเป็นเขียวนะครับ เขียวแบบเขียวมะนาว <laughs> เขียวอ่อนๆได้ไหมเขียวอ่อนๆ อันนี้เข้มแบบอ่อนนิดนึง โอเคประมาณนี้อ่อนๆนิดนึง อันนี้เงาครับผม เงาออก เอ่อม่วงนิดนึงครับม่วงๆประมาณนี้เลยนะครับ เขียวเงาม่วงนะฮะไปดู accessory ครับ โอ้โห ตาลายกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะ มาถึงมาถึงตรงนี้ก็ไปดูตั้งแต่ข้างล่างกันเลยนะครับผมของล่างสุดเลยนะครับ ของเราเป็นซีรีส์สี่นะครับ ซีรีส์สี่เนาะ อันนี้มันเป็นบราซิล edition นะฮะ บราซิลคอลเลกชันนะฮะ edition อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เออ อันนี้ไม่ อันนี้ทำไม ทำไมเอาของตัวนั้นมาใส่ ตัวซีรีส์ R มาใส่เนี่ย อันนี้ก็ได้ อันนี้เลือกได้ไหมไม่ ไม่ได้แล้วเหรอ อันนี้ป้ายทะเบียนครับ เดี๋ยวข้างล่างตรงนี้มันอุ้ย ตรงนี้มันไปเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนตรงไหนคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ฮะ อันนี้ล้อ อ๋อ เอามาใส่ได้นะครับ เมื่อกี้มันเอาออกนะครับ ถ้ากดตรงนี้มันรีมูฟออกเนาะ ไหม เอาไม่รีเนี่ยเอ๊ะแบบไหนสวยเนี่ย เออ อันนี้สวยนะอ๋อนี้ก็ได้ครับ อันนี้น่าจะใส่ของแต่งนะครับ ได้ตรงนี้ อ้าว ใส่ <laughs> ใส่ได้แค่ไฟเหรอ โอเค ไฟก็ไฟครับ ไม่โผล่ด้วย ไฟไม่โผล่ไม่ ไม่อยากใส่นะครับ ถ้ามันไม่โผล่เนี่ย โอเค เอาออกไป อันนี้ป้ายทะเบียนนะฮะ อันนี้ไฟครับผม อันนี้ตามใจชอบนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ คิว ปริ้น โครม มาเป็นปริ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่ไฟได้นะครับ อันนี้ไปไล่ใส่เอาเนาะว่าจะใส่เยอะใส่น้อยนะครับ ผม ผมอาจจะไม่ใส่เยอะเนาะ ถ้าใส่เยอะนี่มันจะ อันนี้นิดนึงนะครับ มันจะ กินสเปคนะฮะ พี พี อันนี้โลโก้นะครับ คิว นี่ผมเอาเป็นปริ้นเนาะ ต้องเอาเป็นปริ้นครับ เดี๋ยวข้างล่างมันจะ มันจะแปลกนะฮะ แปลกไปจากเดิม อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือตรงนี้นะครับ ฟูปริ้น โอเค ประมาณนี้เลย โลโก้ครับผม โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย สวยอยู่นะ กราดครับผม มีแบบ ให้เลือกเยอะไหมประมาณนี้ป้ายทะเบียน ไม่ใช่ป้าย <laughs> ป้ายคนขับนะป้ายคนขับไม่ใช่ป้ายทะเบียนนี่ฟิล์มครับผมนี่คืออะไรหมวกนะฮะอืม ฟิล์มเจ็ดสิบห้าผมเอาเป็นฟิล์มมืดแล้วกันครับวันนี้ปึ๊บเลยนี่สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นั้นมันน่าจะมีให้เลือกเยอะอยู่นะฮะผมปิดเสียงมือถือก่อนนะฮะโอเคเอาประมาณนี้อันนี้ความความเปื้อนของกระจกนะครับผมเป็นลูกเต๋าภายในนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอามาข้างนอกเฉยมาดูที่บังแสงนิดนึงบิ๊กสี่ได้ไหมบิ๊กปิ้นสี่บิ๊กปิ้นสต็อกปิ้นเลนผมเอาเป็นบิ๊กปิ้นสี่แล้วกันครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้ปิ้นโฟอันนี้ภายในอันนี้ข้างบน หลังคาครับผม ใส่ไม่ได้ของแต่งนี่ถ้าถ้าเราใส่เพิ่มน่าจะได้นะผมมีแค่ตุ๊กตานะครับเนี่ยใส่ตุ๊กตาเข้าไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะครับใส่แตรเข้าไปทันเดอร์หมดแล้วนะครับอันนี้ยิบย่อยนี้ไปไปใส่เอานะครับคุณผู้ชมอันนี้ไฟอินเตอร์ครับไฟสีเหลืองเข้าไป โครงครับผม โอเคมีเครื่องปรับอากาศไหมมีสิ <laughs> โอ้มีเยอะเลยนะครับมีให้เลือกเยอะเลยโอเคผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับสวยดี ใหญ่ดีเนี่ยอ๋อมีแตรตรงนี้ด้วยเหรองั้นเอาแตรตรงนี้ออกครับทันเดอร์ตรงนี้ออก มันจะอันนี้นะครับมัน <laughs> มันดูเยอะเกินนะโอเคใส่แตรเรียบร้อยใส่อะไรอีก ใส่ไปแล้วเหลือสปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์โอ้สปอยเลอร์นี่ อันใหญ่นี่มันดูไม่ไม่สวยนะชอบอันเล็กๆนะฮะโอเคประมาณนี้ก็ได้นะฮะอันนี้คืออะไรไม่ใส่ครับอันนี้เสาอากาศนะครับ อันนี้ไฟใช่ไหม โอเคโอ้ไฟเยอะมากบันไดครับผมไฟครับอันนี้เยอะครับไปแต่งเอาทีหลังได้นะฮะอันนี้ surfboard เสาอากาศครับผมอันนี้ใส่เป็นสีดำแล้วกันนะฮะอืมอันนี้ล่ะท่อเหรอ air bar ท่ออันนี้เป็น air bar เคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะท่ออันนี้น่าจะขึ้นบนข้างบนหรือเปล่าอันนี้เราจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าเราจะ เลือกเป็นท่อข้างล่างตรงนี้เนาะเยอะเหลือเกินนะครับของแต่งนี่จะเยอะไปไหนนะครับอันนี้เลือกเป็นปิ้นนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับเลือกเป็นเป็นปิ้นได้ไหมอ๋อมีที่ครอบด้วยตรงนี้ล่ะไฟใช่ไหม Daylight อุ้ยอันนี้ใส่อุ้ยตรงนี้ได้ด้วยเท่ครับมีตะแกรงด้วยฮะเอออันนี้ เอออันนี้อุ้ยไฟสีฟ้าครับผมมีให้เลือกเยอะเลยนะเนี่ยวันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยโอเคผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับโอ้ดูสวยดีนะ ว้าวโอเคประมาณนี้เสาอากาศครับเอาไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาออกนะครับโอเคอันนี้ขึ้นนะฮะอันนี้กระจกนะครับมาดูกระจกด้านข้างโมเดิร์นนะครับผมเอาเป็นโครมเลยนะครับผมอืมอันนี้สติ๊กเกอร์น่าจะอยู่ข้างในนี่ก็ข้างในนะครับหมดหรือยังครับเนี่ย King of Road สติ๊กเกอร์ตรงนี้ติ๊กแล้วไม่ขึ้นนี่ก็ให้ติ๊กออกนะคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์นะครับครอบกระจกเป็นผมเอาเป็นปิ้นแล้วกันนะครับ chrome and print โอเคประมาณนี้เอาออกครับมาดูถังน้ำมันล่ะมันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ครับมันเปลี่ยนได้แค่สติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์สีแดงอยู่แล้วผมพอฮะนี่ล่ะ ท่อใช่ไหมโอเคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนี่น่าจะมีถังน้ำมันตรงนี้นั่นประมาณนี้อ้าวโอ้มันมีอ๋อมีถังน้ำมันให้เลือกนี่ ไหนบอกไม่มีโอ้โหมันมันซ่อนอยู่นะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ cover ฝาครอบตรงนี้นะครับท่อเนี่ยเอาออกก็ได้นะครับเอาไปเราไปใส่ฝั่งนู้นเลยละเรามีฝั่งนี้อยู่แล้วนะหมดหรือยังครับมาดูชุด ท้ายล่ะท้ายมีแบบสำเร็จก็มีนะครับมีแบบอ่า เราจะแต่งเองอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ตามใจชอบเนาะผมเอาเป็นแบบสำเร็จแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลามันไม่ค่อยมีนะฮะโอเคเอาอันนี้แล้วกันแล้วเป็น double ด้วยใส่บาร์ตรงนี้แล้วตรงนี้ตรงนี้เอาออกไปก่อนแล้วก็ลองหมุนหมุนดูนะครับหมุนมาฝั่งนี้นิดนึงหรือเปล่ามันต้องมีให้เลือกแหละเออตอนนั้นผมไปหมุนตรงไหนไม่รู้นะมันจะมันมีให้เลือกอยู่นะตรงนี้นะกดเดินดูแล้วก็เดินเข้ามาอ๋อเดินเข้ามานะครับมามุมนี้นะครับแล้วก็กดมุมเดินแล้วเดินเข้ามามันจะอยู่ตรงนี้พอดีพอติ๊กปุ๊บนี่อันแรกขึ้นมาแล้วดูสนะฮะแบบนี้เลยนะครับอันนี้เลือกได้ตามใจนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะคุณผู้ชม โอ้โหวัยรุ่นเลือกแบบปวดหัวมากนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเลือกอันไหนนะครับเอาอันนี้แล้วกันนะครับสีแดงนะครับดูแรงดีตรงนี้มีแต่งได้นะครับเลือกมีโอมีให้เลือกอีกฝาครอบล้อตรงนี้นะครับบราซิลปริ้นนะครับผมเอาเป็นเคจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมหมดหรือยังเนี่ยตรงนี้เลือกได้อีกประมาณนี้เลยนะครับอือมันของแต่งมันเยอะเหลือเกินนะครับเอาละทีนี้ผมขอแต่งล้อกับภายในนะครับล้อเนาะ โอเคประมาณนี้ใส่นิโตะแล้วกันนะครับ นิโตะนิโตะ โบเท่มากเลยอ้าวไปภายในเลยครับไปแบบรวดเร็วนะครับคุณผู้ชมถ้าผมขาดจุดไหนนะครับก็ขอไปด้วยพอดีมันมันเยอะเกินไปครับผมแบบเลือกไม่หมดนะบางจุดก็อาจจะขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยนะครับไปแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะอันนี้ไฟครับผมฟิล์มเลือกไปแล้วกิว กา จี พี เอส อันนี้เลือกไปแล้วอันนี้ไม่ใส่ครับอันนี้สติ๊กเกอร์อันนี้ที่ห้อยกระจกนะฮะไม่ใส่แล้วกันนะครับนี่ก็ที่ห้อยอีกนี่ใส่ไปแล้วอันนี้เลือกไปแล้วอันนี้เสาอากาศบอร์ดนะฮะอันนี้เลือกเป็นปริ้นโอเคภายในก็ไม่ไม่ค่อยเยอะนะคุณผู้ชมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ประมาณนี้เลยอ่ะโอเคนะครับกดซื้อเลยครับผมโอ้โหยี่สิบนาทีแล้วผมจะทำเป็นแบบตัดแล้วกันเนาะตัดให้แบบรวบรัดนะครับซื้อก่อนซื้อก่อนอย่าเพิ่งโม้นะฮะตัวนี้ เรียบร้อยนะฮะลองกดขับดูฮะดูกันว่าสวยเพียงไหน โอเคมอดเสียงก็ทำงานนะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเคน่าจะใช้งานได้ปกติเนาะ กดตัว U ครับเอาด้านหน้าลงเนาะ ถ้ากดตัว U อีก <laughs> ตัว U อีกครั้งก็ เป็นการเอาล้อขึ้นนะครับ โอ้โห เวลาเจอพื้นสูงครับ โอ้ ไฟก็สวยนะ ว้าว อ่ะ เอาละนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน รถคันนี้เดี๋ยวเอาไปวิ่งในไลฟ์สดในวันเสาร์ด้วยนะครับ ใครที่จะคอนวอยกับผมก็ลองเอารถคันนี้โหลดนะครับ โหลดทั้งสาม map เอ้ยสาม mod เลยนะครับ ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะฮะ ก็โหลดทั้งสามเลยนะครับ แล้วก็จะแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ ตามสไตล์เลยนะครับ ว่าช่วงล่างแบบไหน เครื่องแบบไหนนะครับ อันได้หมดเลยนะครับ เราไปวิ่งร่วมกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเอา ดี แอล ซี map ทั้งหมดออกนะครับ ผมจะใช้แบบ map เดิมๆเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ mod map ส่วนมากจะมีปัญหาด้าน mod map มากกว่านะครับ เดี๋ยวจะลอง mod รถนะครับ สัปดาห์นี้ว่าถ้าเราใช้ mod รถเหมือนกันแล้ววิ่งนี่จะวิ่งด้วยกันได้ไหมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ชื่นชอบกดไลค์กด sub ให้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆเจ๋งๆเอามาลงให้อีกครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ